สวัสดีครับ โดยแปลกๆพลบุญ
หรือว่าชื่อเดิมเราชื่อ
วราพลสุงยาชิน
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ธรรมศาสตร์ของหลวงครับ
อยู่ที่ธรรมศาสตร์ของหลวงนี่เองปทุมเอง มีใครเป็นผู้ซ้อมเรามั่ง
พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสองครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบสาม
น้ำหนักปล่อยๆ
สิบเก้าสิบ
มวยสไตล์อะไรครับ
เอคาไตรมาครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเจริญบุญเล็ก เคยต่อยกันไหมครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ไม่ ครั้งแรก ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
เออมวยสไตล์เดียวกัน
อ่าวันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนไงดี
ครับ เออไปเรื่อยครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่ด้านเนิน
วันนั้นต่อยกับใคร
ไปกับฉลามชนครับ
ไปมั่ง
แพ้น้องยกสอง
ไปพลาดแพ้น็อกวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยหกร้อยเจ็ด
โอ้วันนั้นใหญ่ดิ
ครับ
ต่อยขึ้นไปใช่ไหม
ปล่อยขึ้นไป
วันนี้ต่อร้อยสองเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ครับ สอบแล้ว
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินนิดหน่อยครับ
ก็ยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดนะ
พร้อมครับ
เอาชัยชนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
ประมาณสองโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ห้าสิบครั้งครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากพี่น้องชาวบุรีรัมย์เป็นกำลังใจด้วยครับคืนนี้เต็มที่แน่นอน
วัน อ่าเปิดหัวคู่แรกเลย โชคดีครับ